สัญญาณคือบ่
สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ทีมงานมากินข้าวของ
สบายดีพี่น้อง น้องบูมครั้งแรก
บูมครั้งแรก ครั้งหน้ามีงานก็บ่ชวนเนาะ ฟังทางหน้า
เออ ขี้คุยค่ะ
<laughs> ใช่เลย เห็นแต่ไผเลเซอร์ งานบ้านใดบ้าน
พี่น้องบ้านอำเภอชานุมานพี่น้อง
ไปทางกันเลยความเรื่องครับ
ไอ้
ภาคแม็ก ข่าวลุยกลางของ
แล้วใช้เต่าน้ำนะ เอามา
ผ้าออกนอกไว้นี่ ออกนอกประเทศบ่ เออ
มาสิบ่มากินของเฮาบ่วะ
บ่มีหมา เด้ หอยใส่เขาโหลดไว้พู้น ใส่กระตาโหลดไว้ก็ได้
ของมึงมีสัญญาณดีไหม 4G อยู่แล้ว มันก็เต็มหมดแล้ว 4G ครับ
เขาน้ำเย็นสูงๆ เด้อ ขนาดมาไป เอาคือบ่มี
เติมเงินไทยยังว่าใส่
ถ้าเบิ่งตอนขึ้นมาพู้น มีงานทาง มีงานก็บ่ชวนอีก
ชวนเยอะ
มันบ่มีสัญญาณบ่อยู่นี่
ฝั่งนั้น หลังจากขึ้นมาแล้วเนาะ กวดสอบ อู้ ปลาบ่าวแพง
มา มา อะไรมาจาก
โอ้ย ถ้าแม็กหิวน้ำ <laughs> สาวแพง ใช้สองสาวแพง
เด้ผู้ มาเบิ่งของข่อยอยู่พี่ ของข่อยนะรวมมิตรผู้
โอ้ ทางนั้นเปิดเพลงม่วนแท้พี่น้อง
มื้อนี้มาเด้อ มื้อนี้นะ
โอ้โธ่ กระแป้งพี่น้อง
แต่ทางพระอีสมดังคม
ผู้ทางนั้นเปิดเพลงม่วนกันแล้วพี่น้อง สาธุมานจังหวัดอำนาจเจริญมีงานพี่น้อง ผู้ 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 ตะม่วนอีหลีพี่น้อง สัญญาเดือน 6 ก็มาพี่น้อง โอ้ บ่าวแสงกับบ่าวแมนยังอยู่ลุ่ม
ดังไฟก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวบัดนี้
ม่วนเด้อพี่น้อง ม่วนข้ามของพี่น้อง ม่วนข้ามของ
จะว่าเหี้ย แม็กใช้อันไม่อยากคิวนะ
อีหยังอะนะ
ร้อยแพง
เออ
เอาได้เรียบร้อยเรียบร้อย
อีหยังอันนี้ อ้าว โต อย่ามาเฮ็ดใส่เด้อบ่งเก่านี่
โอ้ย ก็มันครบเอื่อย ง่ายบ่ซะ เอากับ เอามาค้ำให้
พี่น้อง สิต้มส้มได้แบบนี้พี่น้อง
7 โต ปลา 17 โต
เอาปลาหลาดเขาไว้ ต้มปลานี่
โอ้ย
ปลาหลาด ปลากระทิง ทางประเทศไทยเพิ่นฮ้องปลากระทิง ปลากด
เปิดตี้นี่น่ะ เปิดใส่ตี้
นี่ปลาหลาด ตัวนี้นะมัน
มาเด้อ มาเด้อ ลงมา พี่น้อง มา
ได้ข้ามคลองมาเด้อ เขาบ่มีเรือก็เด้อ อยู่ในฝั่งคลองนี่
ทางเปิดเพลงม่วน
เออ สิงมแหถ่า
ปลาตัวได้สิเอาต้มค่ะ
นี่แล้ว ต้มแล้ว
ปลาตัวได้สิปิ้ง ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ปิ้งต้มก็อยู่นี่แล้ว ปลา
นี่ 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 เอาปลาตัวนี้ต้ม มันจะบ่มีก้าง
ต้มเบิด
ปลาอันนี้บ่มีก้าง
มันก้างบ่หลาย อันนี้ก้างหลายแท้ๆ นี่คันต้ม คันปิ้งนะปิ้งตัวนี้ เอาต้มนะต้มเอาก้างบ่หลาย
ปลา มาขนาดนั้น
เออ หัวสิงไคเอื้อยก็เอามา
ปลาถูก ครบเบิดเนาะ
ขาดแต่มะขาม เด้ยังไปเอาของเอื้อยเห็นกกมันเอื้อยแล้วบ่เอามะขาม
แพง อีน่า
ฮะ
นั่น อีน่า
อิหยัง
ก็ถ่ายคลิป
ว้าย
เพิ่นนั่นแหละบ่ได้บ่ฮู้บ่หยัง เออ
อีหยัง พันว่าบักแพงตาย
นี่
นี่ปลาหยังนี่ สะอีบ่
เออ ปลาขี้โกะ
ปลาขี้โกะ แล้วปลาแซ่บ
นี่ เอาต้มหรือเอาปิ้ง
ต้ม
บ่
โอ้ ไปหลิ้นสาวโอมนะ
เลือกตัวปิ้งนะ เอาเลือกตัวใหญ่มันปิ้ง มันจะแซ่บนะ
แซ่บคักขนาดได้เลยพี่น้องเอ้ย รับประกันความนัว
เห็ดไม้หีบนะแม่ซุมเจ้า เกลือเอ้ย บ่ได้
ของ
เอามาอยู่
โอ้ย อันนี้บ่ได้นาวได้ว่าซื่อๆ นะ
เนาะ โอ้ยซื่อๆ นาว
เอาเกลือมาอยู่
เออ
อ้าว
อ้าว
ปิ้งใส่เกลือ
เกลือ คะแนนนี้เกลือ
สาวแพง ไปเฮ็ดไม้หีบก็เฮ็ดบัดนี้ บ่าวแม็ก
เออ ผ้าเด้
เออ
ถุงมันเด้ ผ้าบักใหญ่
หมด พาน้องบูมมากินข้าวป่าครั้งแรก
ข้าวป่าบ่
ข้าวของ ครั้งแรก
ข้าวอยู่สะพานโค้ง
พู้นว่าแสงม่วนคอนเสิร์ตทั้งฝั่งไทยพี่น้อง ม่วนอีหลี ม่วนข้ามคลองพี่น้อง
ไปสิ
โอ้
แม็กจะตัดไม้มาเดี๋ยวให้ค่ะ
มีครูเต้ยมาบ่พี่น้อง
ตัดเป็นอยู่บ่ เจ้าผู้ชำนาญคือบ่ไปตัดโลด
แล้วโคมมาด้วย
พอบ่ เอาสามหีบก็พอเนาะ พอแล้ว ใส่อีมัน
แม็กไม่
เห็นที่จากเบิร์ดคนเดียวนะโพดขึ้นมาแต่เทิง
เออนะ ปันน่ะว่าสิมาดังไฟ
กินข้าวป่าได้มีเนาะ เออ กินข้าวคองได้พี่น้อง
อุ๊ย แม่งมา
เตรียมไม้หีบ เฮ็ดไม้หีบปิ้งปลาทางมาแสง โอ้ย มีแต่เพลงม่วนๆ พี่น้องฝั่งไทยเฮ็ดแล้ว พวนพวนย้อนใส่หยอกๆ
เอ็มเอาหมวก เอาเอ็มเอาไปยอก
เอาไพ่ให้นี่
เอาโคมไป
เอาว่า
ໄອ້ຜູ້ເວົ້າໃຫ້ກັນນີ້ກໍໄດ້.
ໄດ້
ຖືວ່າແຕ່
ຖ້າ
ປາດ ມ່ວນຂ້າມຂອງ.
ມາລອຍ ກູຊິໄປເຍືອງຫານ້ຳຕົ້ມເຊືອກໄວ້ ເອົາມາຕົ້ມປາ.
ເຊືອກໄປໃສ?
ປາດ ຄວັນໄຟແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຄວັນກຸ້ມໆ.
ຈັກໜ້ອຍນ້ຳກິນຊິເບິດ.
ອ້າວ ຄືບ້ຽວແທ້ວະ.
ມາຟັງຄອນເສີດນຳພີ່ນ້ອງປະເທດໄທ. ອັນນີ້ຄືຊານຸມານບໍ ຈັງຫວັດອຳນາດຈະເລີນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ມີຄອນເສີດມື້ນີ້ ສຽງດັງຫຸບໆ ມາຂ້າມຝັ່ງມາພີ້ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ແສງນີ້ຍອດ
ໃສ່ເຮົາຊິປູເດີດກິນໝ່ອງໃດພຸ້ນ ເອົາແບບມັນບໍ່ມີມົດແດງຫັ້ນນະ.
ຫຼາຍອັນຫຼາຍຄູ່.
ມີເມນູຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງ?
ຢ້ານຜູ້ຊາຍສອງຄົນນັ້ນເອົາ.
ເຂົາລັກເກີບສາວແພງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຕຳບັກຫຸ່ງໃສ່ປີ້ງປາຮ້ອນໆ ກັບແປ້ງຄັກໆ ພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າມານະນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ຈົມລິບ
ບ່າວແສງຕຽມ ໂອ້ ຕຽມປີ້ງພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າປ່ານຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າປ່ານີ້ໃຊ້ເຂົ້າຂອງ.
ເຂົ້າຂອງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ງ່ວງມັນຫັກຄາ.
ໂອ້ ປີ້ງປາສົດໆ.
ຄັນງັດບໍ່ໄດ້ກໍເອົາແຂ້ວນະຄົບ.
ສອນວິທີສອນ ແຕ່ມັນຄົບແລ້ວປ່ອຍລົງນ້ຳ.
ແນວນະບໍ່?
ປ່ອຍລົງນ້ຳຂອງກໍປ່ອຍ.
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍສີດແນວນີ້ມັນຍັງຄາ ມັນກໍດຶງໂລດ ປ່ອຍແລ້ວມັນໄປ
ນ້ຳພັດມັນຫຼຸດ.
ປ່ອຍລົງນ້ຳຂອງນະ ມັນກໍປ່ອຍ
ໄປເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ທາງ
ຫາດກໍບໍ່ສະຫຼາດ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ຈັກກີບເນາະ ແລ້ວຈັກກີບນີ້.
ໂອ້ໂທ້ ສາມຫີບຜູ້ແລະຄົນທັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ປີ້ງປາສົດໆ ກິນຢູ່ແມ່ນ້ຳຂອງ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ປີ້ງກິນຊິແຊບກວ່າຕົ້ມນະ ມື້ເວັນນີ້ກໍກິນແລ້ວຕົ້ມ <coughs> ເນາະແມ່ນ.
ເອື້ອຍເລືອກ ເອື້ອຍເລືອກປີ້ງກັບປາຂາວໆນີ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຕຽມພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ອັນປາຂີ້ໂກປີ້ງມັນເປື່ອຍ.
ເອີ ຈັບປາລິນມາຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ປາລິນມາແຊບເດີ.
ຄອນເສີດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມ່ວນຂ້າມຝັ່ງຂອງເລີຍ. ບ່າວແພງຕຶກແຫຍ້ອນໄປນຳກັນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ປາ.
ຂ້າມປະເທດບໍ່?
ມ່ວນຂ້າມປະເທດ.
ເຈົ້າບ່າວແພງ ບ່າວແສງຊິໄປສູ່ບ່າວແພງໄດ້. ໂອ້ຍ ພໍໆກັນນັ້ນແຫຼະ.
ແຫບໍ່ແມ່ນໂພໄຊດອນຫຍັງຫັ້ນນະ.
ຊຸມເຈົ້າກໍເອົາໝໍ້ໄປຂ້າງນະແມ່ ນະ ນະ ເອົາມາໃສ່ແມ່.
ບ່າວແມັກຕິດເບຍແຮງພີ່ນ້ອງ.
ໄປໃສກໍເອົາໄປເອົາຂອງເອົາລົງນ້ຳ.
ໄປໃສ່ຊີວີປອງເບຍຖິ້ມນັ້ນແຫຼະ.
ມາພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປາ.
ຫ້າງມັນນະຄົນໃນຮູບ.
ມີໃຜແດ່? ມີນ້ອງເອັມພີ່ນ້ອງ ນ້ອງບ່າວແພງມາຈາກນາຄຳ ມາຫຼິ້ນນຳບ່າວແພງ ບ່າວແມນ ບ່າວແມັກ ຊວນລົງມາພີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າຢູ່ແຄມຝັ່ງໂຂງເດີ.
ບ່າວແພງ
ຄວາມສຸກບ້ານນອກຄອກນາເຮົາ.
ปีแหน่นก็บ่ได้ค่อยลงได้ของ
โดย ลงคู่ปี
ได้ส่ำหนึ่ง
ลงคู่ปีบัดนี้นะ
ปีนี้บ่แม่นสี่เทื่อแล้วติ
บ่ติจะชวนไปแล้วบัดนี้
บ่ สี่เทื่อแล้วบ่แม่นติ
อีเอ้ย บ่สิอยากลง
กลางเว็นก็มาเลยเทื่อหนึ่ง กลางคืน
พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา
ลงมาเพิ่นม่วนติเนาะ หาหอยช่วงได้หอยเจ้า หอยเป็นกระสอบ
เดี๋ยวนี้หอยก็อึดบ่
มันบ่ทันฮอดยาม
แม่นติ
บ่อึด หอยจูบน่ะมันหักบ่ตุ้ย เดี๋ยวจักหน่อยเดือนมืดลงมางม
แจ่วยังแม่น แจ่วแป้งนัว ของมันบ่มีแป้งนัว
ปิ้งปลาพี่น้อง
ใส่แจ่วแทน คักอีหลี เ
ฮ็ดแล้วเป็นแกงเอาแหละนี่
บ่เป็นต้มแล้วแกง
จังได๋น้องบูมม่วนบ่
อ้ายแพงเจ้าหา
ม่วน
นอนถ่านั่งถ่า หากบ่ได้แป้งนัว บ่ได้เกลือ ให้ไปเปิดโคมไว้บ่
โธ่ ลืม
ให้ไปตำบักหุ่งมาเนาะ
หามเอ้ย เรียกว่าผู้ตำบักหุ่งเอาเกลือแป้งนัวมา
ตะกี้ก็ว่าสิเอาหม้อ ว่าสิเอาเกลือแป้งนัว
ปิ้งปลาพี่น้อง
โอ้ย หาฟืนมากว่า หาฟืนมาอีกแหน่
แม็ก
สุกอยู่นะ
บ่นะ เบิ่ง
โอ้ย ต้มปลากินอยู่ของ
บ่
จะใช่เป็นไร
ปิ้งปลาพี่น้อง
เด็ด
พี่น้องเอ้ย
มาจม จม
เป็นจังได๋สาวแพง
สุดยอด
สุดยอด ผู้แล้วผู้สุดยอดผู้เด้ผู้
บอกแล้วนะ กินข้าวของนะ กินข้าวอิ่มทำได้มากกะแซ่บคือเก่า
ให้มันพดบัดนี้ก็เอาปรุง
มันบ่พด
มันบ่พด
มาเบิ่งข้าวบ่พดดอก
กินข้าวหม้อบ่ หรือใส่ถ้วย
ถือมาแต่หม้อ
บ่มีถ้วย
น่ะ
บ่ต้องยัดมัน
ผู้ถ้วย
ถ้วยก็ใส่หมากหุ่งมาเด้
โอ้ย หมากหุ่งกับถ้วยเดียว
เอาปลา
มาเด้อทุกคนนะเด้อ
จะหัก
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
นี่แท้มาเบิ่ง
อันนี้ต้มปลา ปิ้งปลาสดๆ ขึ้นจากแม่น้ำของ
สด มาเบิ่งเลยสิเฮ็ด
สดร้อน
เด้อจ้ะ
ทั้งสดทั้งร้อนพี่น้องเอ้ย
ร้อน
หนาวที่บ่แม่นฮ้อน
จับเพื่อสิปลาสิสุกนี่ ฮ้อนเด้นี่
สาวแพงสิตำบักหุ่งพี่น้อง ทางสาวแพง
มีแต่ก้อยเอาซื่อๆ ของแซ่บ
ไผลงมาน่ะ คัน ไผลงมาม่วนๆ นะ ไผอยากลง
พี่น้อง แป้งพี่น้อง กินสดๆ เลย
หอมเด้
หอมเด้ เตะดังบ่าวแพงตับๆ บ่าวแม็กหายไผเด้เนาะ ใส่หลายหายบ่เด้เนาะ ดีแต่บ่เอาไม้เป็นมาให้เนาะ
ขามมันนะหำ ไม้ขามเธอถึงน่ะกองอยู่ เบิ่งๆ เสียถ่านก่อน เบิ่งๆ
มาฮอดนี่เคิ่งทางแล้วพี่น้อง ต้มปลากะใกล้สุก ปิ้งปลากะใกล้สุก โอ้ ใบหยังน่ะแม่น หยิบขึ้นดูหำ
บ่ แล้วสิเอาฟืนมาเฮ็ดหยังจั่งว่าบ่ใส่ ใบเครือนี่แหละ
บุญบั้งไฟเดือน 8
อันป้ามันก็หางหัวเสียไปเบิดเลย ไอ้หลักคิดแม็กบ่
<laughs> โทษแม็กอีกแล้ว โทษแม็กอีกแล้ว
นั่น แม่เสี่ยวยังเข้าข้าง
หยอกเลยแล้ว
แต่ว่าหยอกหัวกันเนี่ยแหละ
พี่น้อง บ่าวแพงสิมาซิมตำบักหุ่ง
ตอนมันหลายโพด
น้องเอ้ย โอ้โธ่
ส้มปลาแปะ
มาเด้อ มาเด้อ มีฮอดปลาจ่อม
ปลาจ่อมปลาหมา
มันก็สุดคัก
เอาไปวงได้ว่ามันสิเบิด พี่บ่
วงเนาะ
บ่ มันคาปลาเด้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มา เอื้อยสิลากมาพี้ มันคาปลา ลืมเบิ่ง ไว้แบงจับขึ้นเลย
อยากอันนั้นแน่นๆ ตรงกลางปลา เขาจะบอกลงคุ้มอันน่ะ
เกียร์สามนะ เกียร์สามจะตัด
บ่นะ เดี๋ยวตัวนั้นที่คันตกนะห้วย
ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง
ปลาเด้อเฮ้ย
ย่างกินนี่แหละพี่น้อง ความสุข ราคาบ่แพง
ในตู้เดี๋ยวสิไป
ราคาหาซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ หาซื้อที่ไหนไม่ได้
เพราะว่าบ่มีไผเฮ็ดพี่น้อง มาเฮ็ดเองโลด <laughs> หาซื้อเอาบ่ได้ สาวแพงยุบตำบักหุ่งเป็นได้ แซ่บ มันก็เบิดแซ่บอยู่นี่แหละเนาะ หาอะไรก็กินเลย มาเด้อ เอฟซีทุกท่าน มากินนำกันเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ทั้งเอื้อยทั้งอ้าย เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพง มากินข้าวนำกันเด้อ บ่าวแพงสิคุยให้เบิ่งพี่น้อง อู้ นี่
แซ่บ
คำตาสวดเลยพี่น้อง
แซ่บ
อื้อหือ ผักก็ครบเลยพี่น้อง
มนต์เสื่อม มนต์เสื่อม
แจ่วตัวนี้
จ้า
บ่กัดกันดอก
ทางนั้นปิดแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าตีกัน บ่าวแพงนี่
เสียงบั้งกระโพกตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้มอยู่
อุ้ย บั้งกระโพกใส่กันบ่
เออ บั้งบ้านเด้อ
ฮอดบ่เที่ยงคืนซ้ำเนาะ งานอยู่พี้นะ
แต่สิบ่ม่วนเนาะ
ฮักเสีย ฮักเขาเจ้าจะตีกันนะ มันเกิน
ซิม
ตอนสิเปิดวงแฮง
จุ่มจุ่มคักแท้ๆ เสียงเบส ว่ะ เด้ เฉพาะเขาจังตีกัน
เห็นบ่บ้านแสน แถวบ้านแสนอยู่แก๊งตีกัน
เอา อื้อหือ
ต้ม
สุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ นั่นน่ะ เฮาว่ายังบ่ทันสุกนะ
บ่ จะเปื่อย
นี่นะ พวกปลากดน่ะนะ
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
มันสุก มันเปื่อย มาแต่อยู่น้ำ
สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้ว
ตักออกมาสาวแพง ต้มปลา
ปิ้งนะ สามีพ่อบ่
พอ
โอ้ มันก็เกินไปบ่
พอแล้ว บักหลายอย่างหนึ่ง
บ่ อย่ามันบ่สุก
เออ ปิ้งอีกซะเลย
บ่แล้วพอ
เออ นึกว่าทาง
ใจเย็น กระทะเอามาใส่
เอาใหม่ตัวน่ะใส่ ใช่ ตัวสิเป็นถ่านน่ะนะ
ตัวนี้บ่
โอ้โห โอ้โห
มันจะเปื่อย
โอเคพี่น้อง บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อๆ กันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเบิดทุกๆ คน สดๆ เลยพี่น้อง สบายดี